The second referee
จบไปอีกสนามสำหรับศึกลูกยางชายหาดเอเชียนทัวร์ในรายการนครศรีช้างเซเล็กทูน่า เอ วี ซี บี ทัวร์นครศรีโอเพ่นครั้งที่ หก ซึ่งผลงานทัพนักกีฬาไทยส่งเข้าชิงชัยทั้งหมด หก ทีม ทั้งชายและหญิง ดีที่สุดคือทีมหญิงมือหนึ่งของไทยวรพัฒน์สอนดารงค์กับธนรัฐาอุดมชวีทะลุเป้าเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ แต่น่าเสียดายจบอันดับ สี่ หลังแพ้ให้กับออสเตรเลีย สอง ในรอบชิงอันดับ สาม ไป ศูนย์ต่อสอง เซต ส่วนอีกคู่ดาวเด่นไทยทีมสาวไทย สอง รำไพพฤกษ์นุ่มวงกับพริฐาหงพัก ร่วมชิงชัยเป็นปีที่ สาม ผลงานดีขึ้นตามลำดับ ไล่มาตั้งแต่อันดับ เก้า อันดับ เจ็ด และครั้งล่าสุดจบอันดับ ห้า ของการแข่งขัน ถือว่ามีแววดีก้าวขึ้นมารับใช้ชาติแทนรุ่นพี่ได้อย่างแน่นอนครับ ขณะที่ผลงานหนุ่มไทยหนึ่งประทีปสุขโตกับกิติพัฒน์ยังถิ่น รองแชมป์อาเซียนที่จังหวัดหนองคาย ควงคู่ทีมไทย สอง พานุพงษ์โตแย้มกับณัฐนนท์อินเขียว มาไกลสุดจบอันดับ เก้า ร่วม หลังแพ้ทีมเต็งแชมป์มือหนึ่งอย่างคาซัคสถาน และกาตาร์คู่มือของรายการ อย่างไรก็ตามแม้ผลงานรายการนี้พลาดขึ้นโพเดียม แต่ยังมีอีกหนึ่งงานใหญ่ในบ้านเราให้ลุ้นแชมป์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ คือศึกสมิหลาช้าง เอ วี ซี บี ทัวร์ สมิหลาโอเพ่นครั้งที่ สิบหก ซึ่งจะเปิดฉากแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนนี้ ที่ชายหาดสมิหลา จังหวัดสงขลา แฟนๆกีฬาก็สามารถเดินทางไปร่วมชมและเป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬากันได้นะครับ Sompong Yodsanit ถ่ายภาพ อภิสิทธิ์พบพานรายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช